สวัสดีครับ มาดโม อิเล็กทรอนิกส์ชาแนล วันนี้ได้ซ่อมกริดฟ้าไฮโซเสร็จแล้ว ก็มาทดสอบ ตอนนี้ run อยู่ที่ 600 วัตต์ นี้เป็นเวลาเที่ยงแล้ว เที่ยงหรือเปล่า ใกล้เที่ยงแล้วครับ แดดแรงมากครับที่บ้าน วันนี้ทดสอบด้วยแผง 550 วัตต์กับ 600 วัตต์ ผสมกันครับ ขนานกัน เป็น mono half cell ครับ การขนานแผงวัตต์ที่มันไม่เท่ากันก็ต้องมาผ่านไดโอดบิดกิดกูก่อนครับ ไม่งั้นเดี๋ยวแผงวัตต์น้อยจะกลายเป็นโหลดแทนครับ เดี๋ยวจะทำให้แผงเสียครับ แผงวัตต์เยอะจะดันโวลต์เข้าไป ถ้าเราไม่มีไดโอดกั้นไว้ นี่แค่2แผงครับ ถ้า4แผง ก็น่าจะได้เท่าไหร่ 1,000 กว่าวัตต์ ขึ้นอยู่กับแดดด้วยครับ ขึ้นอยู่กับแผงด้วย นี่เขาบอก 6 เท่ากันนะครับ 600 วัตต์ ต่างกันนิดนึง โอเค ส่วนนี้กำลังทดสอบไฮบริดตัวนี้ก็ได้ซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็มาเทสก็ไม่มีอะไรมากครับ การต่อไปตั้งค่าตัวนี้ไม่ได้ใส่กันย้อนนะครับ เพราะว่าลูกค้าไม่ได้เอามาให้ มีตั้งกันย้อนได้ แล้วก็ใช้แบตเตอรี่ได้ fix แอมป์ fix วัตต์ได้ ตั้งต่ำตัด ตั้งแบตต่ำตัดกี่โวลต์ กลับมาทำงานกี่โวลต์ได้ครับตัวเนี้ย ตัวนี้ก็ใช้ได้เลย โอเค ก็สรุป ซ่อมยากมากครับ อาการนี้อาการที่แบบไม่รัน เช็คแล้วไม่มีอะไรเสีย ก็แก้ไขที่โปรแกรมนะครับ ต้องลงเฟิร์มแวร์ใหม่ เฟิร์มแวร์ไมโครคอนโทรลเลอร์ครับ อาการนี้อย่าไม่ใช่ที่ MCU เสียนะครับ อาการที่ไม่รัน แต่ไม่เสียที่ซอฟต์แวร์ครับ ต้องหามาลง โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามมาดโมอิเล็กทรอนิกส์ชาแนลนะครับ สวัสดีครับ